Route advisory call at ร้อยเอ็ด is good. Expect cloud temperature twenty-one degrees Celsius. I hope that you enjoy our service. Thank you.
ที่นั่ง วี ไอ พี
อืม โอ้ โอ้ ง่วงนอนแล้วสิฮะ ง่วงนอนยัง
ยัง
ง่วงนอนยัง
นี่ยังไม่ง่วงนอนเลย นะ
ที่นั่งพิเศษเด็ก
ฮะ
ที่นั่งพิเศษ
อาจ้า อาจ้า ไอ <laughs>
<laughs>
มองกล้องเลยอินดี้ยังรู้เรื่อง
โอ้ นี่เก่งเปล่า
เขาจะเขาจะมองเนี้ยว่าคืออะไร
นี่เก่งเปล่าไม่ร้องเนาะ อืมเก่งเนาะ
ยิ้มยิ้ม
เออ
แอร์ไม่เดินให้ทำปากจุ๊บๆใส่เลยนะ
เออ
แอร์ไม่เดินมาหาอินดี้เลยจะได้จุ๊บๆใส่นะ ขอกินนมหน่อย นะ
อืมเออเออพยักหน้าเออเออเออ
นะดีขอกินนมหน่อย จุ๊บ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 เลยนะ อ่า อ่า เออยิ้มวันนี้อารมณ์ดี อ่า
อืม
ดูคอ
โอ้ อินดี้เนาะวันนี้อยู่หนึ่งหมื่นเก้าพันฟุต เร็วที่สุดในโลกแล้ว อินดี้เร็วกว่านั่งรถอีก เนาะ
พูดไทย
ไหว นี่ชอบอะไรเร็วๆเนาะ เนาะ เออนี่ป้าปารถเข็นมาด้วย ลงสนามบินเราก็นั่งรถเข็นกันนะ เออเออ เราเสร็จแล้วจะไปขี่ควายกันนะ ไปเปล่า ไปขี่ควายเปล่า อืม เออ <laughs>
ที่บ้านเขายี่สิบเจ็ดองศาแปลว่ากลางคืนจะหนาวแล้วเนี่ย
เมื่อกี้กัปตันบอกอะไรยี่สิบเอ็ดองศายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด เย็นเย็นนิดหน่อยไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนเนาะ อากาศไม่ร้อนแล้วนะ นะ อ่า บ้านยายอากาศดีนะ สามสิบนาทีแป๊บเดียวเอง สามสิบนาทีแป๊บเดียวเองนะ ตุง
ตุงเกงแล้วเหรอฮะ อินดี้ตุงเกงแล้วเหรอ
แหม แหม อ้าถ่ายอินดี้หน่อยดิ ถ่ายอินดี้หน่อยจิ นี่อุตส่าห์คุยด้วยเห็นไหม
เออ ไม่ชอบอะไรใส่หมวกป่ะ
ไม่ชอบ เดี๋ยวหัวเย็น เสียงดัง คุยเสียงดัง อ่า อ่า หยอกหยอก
<laughs> พอไม่แข่งนะ <laughs>
ร้องเป่าดิลูกร้องเป่าดิ นี่ร้องเป่าดิลูก อ่ะร้องเป่าเอาจุกนมมาใส่แล้ว เออไม่ได้ใส่จุกนมนะ เอ้ยมีพวก ว่าไง ว่าไง <laughs> ชัดอยู่เหรอ อ๋อซูมหน้า
เออ
มาถ่ายอะไรใกล้จัง พอแล้วนะ พอแล้วนะถ่ายมาเป็นกระแสนะ